I want to love you, I want to be you and me could write a bad romance.
Wattana Kasamvilas นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่ามาโดนะครับ อายุ สิบเก้า ปีมาจากกรุงเทพครับ
มาโด นักศึกษาหนุ่มเอกดนตรีสากล ความผิดหวังจากซีซั่นที่แล้วทำให้มาโดเลือกเรียนในสายนี้ เพื่อจะกลับมาทวงความฝันของเขาในซีซั่นที่สิบ
ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป
เป็นครั้งที่สองครับที่มา
ได้เรียนรู้สิ่งใหม่
เอ เอฟปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้
ที่ฉันไม่เคยพบเจอ
ปีที่แล้วแย่ <laughs> ปีที่แล้วยังไม่ได้เรียนอะไรเลยครับ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง
ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเอกดนตรีสากลครับ
คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้ง
เรียนเอกบอย ก็เรียนเรียนมา
อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาแค่อยากขอนิดนึง
แล้วก็ลองมาดู
ครับ
มันก็นิดนึงครับ คาดหวัง แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จะไปกรุงเทพครับ เดี๋ยวจะไปกรุงเทพ
เพราะความฝันทำให้หลายคนเดิน